สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำมินิ popup twist กันนะคะ โดยกระดาษที่ใช้มีทั้งหมด 4 แผ่นด้วยกัน แผ่นที่ 1 ขนาด 20 คูณ 9 เซน แผ่นที่ 2 ขนาด 26 คูณ 9 เซน แผ่นที่ 3 ขนาด 30 คูณ 10 เซน และแผ่นที่ 4 ขนาด 30 คูณ 10 เซน เราจะใช้กระดาษสีอะไรก็ได้นะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่แผ่นที่ 1 ขนาด 20 คูณ 9 เซน เราจะวัดจากด้านข้างทั้งสองข้างเข้ามา ที่ขนาด 5.5 เซน ต่อมานะคะ เราจะใช้ด้านหลังของคัตเตอร์กรีด ให้เป็นรอย ตรงจุดที่เส้น ตรงนี้นะคะ ตรงจุดเส้นตรงนี้ที่เราวัดไว้เมื่อกี้ เพื่อไม่ให้กระดาษมันแตกเวลาเราพับนะคะ แล้วก็วัดสองด้านนี้ครึ่งหนึ่งก็คือ 4.5 เซน คัตเตอร์กรีด เราก็จะพับ ใช้ไม้บรรทัดรูดนะคะรูด พับตามรอยที่เรากรีดไว้เมื่อสักครู่ทั้งสองข้าง ต่อมาเราจะพับเข้ามาแบบนี้นะคะ พับเข้ามาแบบนี้ ให้มันเป็นในลักษณะเหมือนบ้าน ดูอีกรอบหนึ่ง ตอนแรกเรากรีดไว้ในลักษณะแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะพับตรงกลางเข้ามาหากันแบบนี้ มันก็จะได้เป็นลักษณะเหมือนบ้าน เราก็ใช้ไม้บรรทัดกรีดให้เรียบ หรือใครมีตัวกรีดกระดาษก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ที่นี่ก็คือเอาง่ายๆอุปกรณ์ที่มีอยู่ ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเติมที่ไหน เรียบร้อย อันนี้เราจะพักไว้ก่อนนะคะ ต่อมา กระดาษขนาด 26 คูณ 9 เซน เราจะวัด 6.5 เราจะวัดขนาด 6.5 นะคะ แล้วเราก็จะกรีดให้เป็นร่องเหมือนเดิม พอได้ลักษณะนี้แล้วเราก็พับ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ จะได้เป็นแบบนี้ พักไว้ก่อนเช่นกัน ต่อมาเราก็มาวัดครึ่งหนึ่งของอันนี้ก็คือ 15 เราก็พับไปเลย เราเปิดมาในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็วัดตรงกลาง ของอันนี้อีกหนึ่งรอบก็คือ ขนาด 5 เซน อันนี้พอดีใช้สีเข้มนะคะ มันเลยมองไม่เห็น แล้วเราก็จะเอาบ้านนะคะ ที่เราทำไว้แล้วเมื่อกี้มาวางในลักษณะแบบนี้ จะได้แบบนี้ นะคะ เดี๋ยวเราจะติด กาวสองหน้าบาง เอาหัวมุมนะคะ ไปวางไว้ตรงกลาง ของที่เราวัดไว้เมื่อสักครู่ แล้วส่วนหางทั้งสองข้างเราพยายามดูให้มันตรงอย่างนี้นะคะ พยายามให้มันอยู่ตรงกลาง แล้วก็กดลงไปเลย ด้านนี้ก็เช่นกันนะคะ ด้านนี้เราก็แกะออก แล้วก็ปิดลงมา เรียบร้อยจะได้ในลักษณะแบบนี้ รูดให้ตรงก่อน แล้วเราก็วัด จากตรงนี้เข้ามาอีกเหมือนเดิมนะคะ 5 เซน เพื่อที่เราจะทำการวาง ตัวนี้ลงไป เอาตรงนี้ไว้ตรงกลางที่เราวัดไว้เมื่อสักครู่ พยายามวางให้มันตรงนะคะ เพราะสองแผ่นนี้มันจะขนาดเดียวกัน พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ เราเปิดด้านนี้ขึ้นมา เราจะวางกาวสองหน้าบางแค่ช่องตรงช่องนี้ แค่ครึ่งข้างบนตรงนี้ ส่วนทางด้านนี้นะคะ เราจะติดทางด้านล่างตรงนี้ เรียบร้อยนะคะ เราก็พับ ทดสอบพับ มันก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ โอเค ต่อมาเราก็จะแปะด้านนอกนะคะ โดยเหมือนเดิมค่ะ วัดครึ่งหนึ่งของกระดาษ เราจะมาประกบกันแบบนี้ เดี๋ยวเราจะติดกาวสองหน้าบางที่ด้านนี้ก่อนนะคะ เราจะติดทั้งหมด3มุมด้วยกัน คือมุมนี้ มุมนี้ แล้วก็มุมนี้ ติดลงไปทั้งสองข้างนะคะ เราเคาะให้มันเท่ากัน แบบนี้นะคะ แล้วเราค่อยๆแกะทีละข้าง ค่อยๆแกะทีละด้าน เราจะไม่แกะทีเดียวหมด แล้วก็รูดแปะ ส่วนตรงที่เกินอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันที่หลัง ข้างนี้ก็เช่นกัน แกะด้านในออกก็ได้ แล้วเราก็กางออก เล็มตรงนี้ให้สวยงาม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มินิ popup twist ของเรา ไปลองทำดูกันนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ